มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนประกาศปิดน้ำตกทีลอซู 21 กันยายนจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันในขณะนี้ทำให้มีฝนตกลงมาอย่างหนักในช่วงเช้าวันนี้นะคะ และเกิดปริมาณน้ำฝนจำนวนมากค่ะ บางแห่งเกิดน้ำป่าไหลหลาก อย่างเช่นที่น้ำตกทีลอซูจังหวัดตาก ซึ่งเป็นน้ำตกมรดกโลกที่มีนักท่องเที่ยวไปชมตลอด ก็ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะทำให้บริเวณน้ำตกเกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำแดงเข้ม และเกิดเหตุลานชมวิวน้ำตกหรือว่าลานที่นักท่องเที่ยว ใช้บันทึกภาพเซลฟี่ต่างๆถล่มลงไปกับน้ำ แต่ไม่มีอันตรายใดๆนะคะ เนื่องจากในช่วงเวลาเกิดเหตุนักท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ที่บริเวณดังกล่าวค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางได้ไปตรวจสอบและเตรียมดำเนินการแก้ไขซ่อมแซม แต่ไม่มีการปิดให้ชมน้ำตกแต่อย่างใด ขณะที่มีนักท่องเที่ยวเข้าชมซึ่งไม่มากนัก เนื่องจากฝนตกและเกรงว่าจะได้รับอันตราย อย่างไรก็ดีในช่วงน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือและจังหวัดอื่นๆนั้นทำให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่อำเภออุ้มผางลดลง เนื่องจากความต่อเนื่องในการเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆต้องยกเลิก เช่นนักท่องเที่ยวที่จะไปอำเภออุ้มผาง แต่ก็ไปติดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอื่นๆที่อยู่แผนการท่องเที่ยว จึงมีการยกเลิกการท่องเที่ยวทันที ด่วนประกาศปิดน้ำตกทีลอซู ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ